สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบ จะมา ลงคลิปวัวนะครับ เป็นวัวพื้นล่างนะครับ พื้นทางตากนะครับ เพราะว่าวัวจากทางแม่สอดเรายัง มาไม่ได้นะครับ วัวแม่สอดเรายังเอาลงมากันไม่ได้นะครับ นี่จะเป็นวัวพื้นล่างนะครับ มันส่วนใหญ่จะเป็นคู่แม่ลูกนะครับแล้วเป็นวัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะครับ ไปที่คู่แม่ลูกนี่นะครับ ลูกเพศผู้นะครับ นี่แม่หนังหนานะครับย่นๆเลยครับ ลูกผสมติดบามันนะครับ นี่นะครับ ลูกน่าจะเป็นลูกแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ สูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบห้าถึงเมตรสามสิบนะครับ ไม่ต่ำนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับแม่เขานนตัวนั้นลูกเขานะครับ คู่นี้เปิดไว้สามสิบห้าห้าร้อยนะครับ สามหมื่นห้าพันห้านะครับ เป็นแม่ลูกตัวผู้นะครับ หนังหนาครับ ติดเชื้อดีนะครับ นี่เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์นะครับ หนาๆเลยครับ นี่นะครับ เรามาดูกันช้าๆนะครับ อันนี้จะเป็นคู่แม่ลูกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ลูกผสมไทยใหญ่นะครับ คู่นี้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ลูกเพศเมียนะครับ นี่นะครับ ติดเชื้อติดสะดือดีนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ เรามาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ลูกเพศเมียเหมือนกันนะครับ เราไปดูวัว นี่กันนะครับ นี่ นี่หมื่นต้นๆนะครับ เป็นคู่แม่ลูกนะครับเอ้ย หอมจัดครับหอมสักหน่อยนะครับ นี่ ลูกเพศเมียนะครับเดี๋ยวดูลูกเขาครับ เอามาดูคู่ดำก่อนนะครับ คู่ดำบอกไว้สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับ ลูกเพศผู้นะครับหมื่นเจ็ดพันห้านะครับ ราคาก็ยังร้องไว้นะครับรักเท่าไหร่ต่อได้เลยนะครับ ไปลูกไป ไล่ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ไปลูกไป ส่วนนี้จะเป็นวัวโครงนะครับหมื่นนิดๆนะครับ หมื่นพันห้าร้อยนะครับนี่นี่ครับ มีตำหนิที่ขาจะ รีบๆนิดๆนะครับนี่ขาไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ครับ ต้องไปเข้าขุนอย่างเดียวนะครับ ไปเป็นแม่พันธุ์ไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับมาดูคู่นี้ หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับนู่นครับแม่เขา ลูกเขาตัวนี้ครับเป็นลูกเพศผู้นะครับ หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับนี่ ครับ คู่นี้ก็ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับลูกเพศเมียนะครับแม่ผอมหน่อยครับแต่โค้งดีครับไปฉีดยาพยาธิบำรุง ปล่อยเลยครับถ้ามีแปลงหญ้านะครับวัวเขาเลี้ยงมาอดนะครับกินแต่ฟางนะครับนี่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับโค้งดีนะครับ เราจะเป็นวัวสาวนะครับเป็นวัวนางครับรุ่นนี้อยู่ที่ตัวละ เก้าพัน บาทนะครับมีเชื้อมีสะดือนะครับนี่นี่ นี่นะครับ เราจะลงคลิปสั้นๆนะครับวันนี้นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด นะครับนายฮ้อยนะครับหรือว่ามาดูกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบก็ได้นะครับเรามีการซื้อขายกันทุกวันนะครับ เราจะพาไปดูวัวเล็กอีกคอกหนึ่งนะครับ มาดูกันอีกคอกนะครับไปดูแม่ลูกกันก่อนเลยครับนี่ครับแม่ลูกแรกนะครับเพศ เพศเมียนะครับลูกเพศเมียนะครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับคู่นี้นะครับร้องไว้อยู่ครับนี่ ลูกตัวแรกนะครับนี่ครับ สิบเจ็ดพันห้าร้อย นะครับไป สดครับลูกแรกครับส่วนตัวนี้ลูกตัวผู้นะครับ นี่ครับตัวผู้นี่แม่เขาตัวนี้นะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สองหมื่นสี่พัน ครับลูกเขาไอ้ตัวแดงนะครับแล้วก็เป็น ส่วนที่เหลือเป็นวัวต่ำหมื่นนะครับ นี่นะครับ เปิดราคากันตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ห้าพัน ถึง แปดพัน นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับ ห้าพัน ถึง แปดพัน ครับไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้หมื่นกว่านะครับเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับเป็น ตัวผู้ครับลูกผสมนะครับ นี่ เป็นวัวพื้นล่างนะครับพื้นทางตากเรานี่เองนะครับ อายุดีครับ กินเก่งครับฉีดยาพยาธิปล่อยได้เลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็มาดูได้เลยนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับ นะครับวัวเรายังมีขายกันอยู่นะครับวัวเล็กรุ่นต่ำหมื่นก็มีนะครับ ราคาตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปนะครับนี่นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับ ส่วนวัวพม่าจะ มาได้ก็ประมาณกลางๆเดือนหน้าหรือปลายปลายเดือนหน้านะครับ นะครับ เราต้องรอฟังข่าวกันอีกทีนะครับเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับว่าจะไปยังไงกันนะครับ ส่วนทีมงานผมก็ยังซื้อขายวัวกันอยู่นะครับแต่เป็นวัวพื้นล่างนะครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ที่ที่แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าวัวไม่ค่อยมีนะครับก็ จะมาลงอาทิตย์นี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่พอยาวนะครับนี่นะครับ นี่ ฝนเริ่มลงแล้วครับหญ้าเริ่มเขียวมาซื้อวัวกันเลยครับ ราคาเราก็คุยกันครับ ไม่ยากครับขอให้ลูกค้าชอบครับหรือ สนใจจริงๆครับ โทรมาปรึกษาผมได้ตลอดนะครับ อยากเลี้ยงรุ่นไหนจะเป็นคู่แม่ลูกหรือว่า วัวท้องหรือว่าวัวสาวหรือว่าเป็นวัวเล็กนะครับโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับผมจะให้คำแนะนำและให้คำปรึกษานะครับ ครับวัวเรายังเหลือนะครับยังมีครับ ส่วนวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยขอขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี ที่มาอุดหนุนและติดตาม ผมมาตลอดนะครับ ขอ ฝากเนื้อฝากตัวและฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ